วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง ปฏิทินการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด จากคำถามที่ว่า ปฏิทินการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ครบวาระ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำหนดการและการดำเนินการอย่างไรบ้าง จนกว่าจะสิ้นสุดการเลือกตั้ง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ปฏิทินการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีการดำเนินการดังนี้ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบวาระสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในบางจังหวัดอาจจะเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอย่างเดียว เนื่องจากมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแทนที่ตำแหน่งว่างไปแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกาศให้มีการเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนด วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัคร วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และเป็นวันสุดท้ายยื่นคำร้องต่อ กกต.กรณีไม่รับสมัคร วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ